วันนี้จะพาไปดูวิธีรับมือกับภัยออนไลน์ภัยออนไลน์ที่หนึ่งหลอกซ้อนหลอก
เฮ้ยน่ะน่ะกด skill กด skill
แพ้อีกแล้ว
แพ้อีกแล้วอ่ะ กากว่ะเล่นอะไรก็กากกากอย่างนี้ต้องเติมคูปองเพิ่ม
เฮ้ยทำไมเติมมาตั้งนานแล้วคูปองมันยังไม่เข้าเลยวะ
เออ นั่นดิ หรือว่าเราโดนหลอก
มันมีศูนย์แจ้งความออนไลน์อยู่นะ เราไปแจ้งนั่นดูไหม
เออว่ะ
ทำไมเขาต้องให้จ่ายค่าบริการด้วยวะ
โอนๆมาเถอะน่ะ
เฮ้ยทำไมโอนไปแล้วเขากดบล็อกวะ
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้แจ้งความได้ที่เว็บไซต์นี้เท่านั้น หรือโทรด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ภัยออนไลน์ที่สอง cyberbullying การกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์
Hi guys สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินไอศกรีมกับน้ำสตรอเบอรี่แสนอร่อยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าจะอร่อยขนาดไหน
อุ้ยตลกจัง อุ้ย แกดูนี่สิ ดำก็ดำใช่ไหม มันมากแม่เดี๋ยวกินเลยไหมเออกินเลย
เมื่อเราถูกบูลลี่ อย่าตอบโต้กลับ เก็บรวบรวมหลักฐาน กด report รายงานความรุนแรง ลบช่องทางการติดต่อ ลบ แบน บล็อก ภัยออนไลน์ที่สาม ชัวร์ก่อนเพิ่มเพื่อน
เฮ้ยผู้ใด add มาเขาเป็นหมู่เฮานี่งามนำตัวนี่อืมแต่เอ๊ะ เขาสิรับดีบ่วะช่วงนี้มิจฉาชีพแล้วเขาจะเตอแห่งหลายอยู่ ก็สั่นเฮากดเขาไปเบิ่งยอดผู้ติดตามก็ได้ เฮ้ยผู้ติดตามก็หลายคือกันตุนแบบนี้เขาต้องรับเลย เฮ้ยนี่มันข้อความสิบแปดบวกชัดๆ
เมื่อคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ คลิกบล็อกทันที ภัยบนโลกออนไลน์เด็กรู้ทันป้องกันได้